ปลูกต้นไม้ให้กลายเป็นป่า เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเย้
หัวใจของเด็กๆเหล่านี้ คุณรู้ไหมว่าสีอะไร สีเขียวครับ เครือข่ายชุมชนหัวใจสีเขียว หนึ่งในโครงการดีๆ โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย รายการเวทีประชาคมเพื่อชุมชนเข้มแข็ง รายการที่เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็น การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ความสมานฉันท์ การปรองดอง และสามัคคีอย่างยั่งยืน พบกับรายการเวทีประชาคมเพื่อชุมชนเข้มแข็งได้ ทุกวันศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี พบกับการพลิกโฉมรายการข่าวครั้งสำคัญ กับข่าวเชิงวิเคราะห์ที่ใกล้ตัวคุณ กับสามพิธีกรข่าวมืออาชีพ สุชัยเจริญมุขยนันท์ นพพรพันเพ็ง ภานุมัชชิมา ในรายการ แปดโมงเช้าข่าว สิบเอ็ด ทุกประเด็นข่าวร้อน ครบเครื่องทุกเรื่องราว ใน เก้า จังหวัดอีสานตอนล่าง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี แปดโมงเช้าข่าว สิบเอ็ด ข่าวเชิงวิเคราะห์ที่ใกล้ตัวคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการมองรอบทิศนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้พบกับคุณผู้ชมในวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมประเทศธาระวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนอาจารย์นพพรพันเพ็งนะครับเป็นประจำทุกวันพุธนะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในวันนี้นะครับเรื่องของการบริหารภาษีและก็สำหรับใครที่จะทำธุรกิจใหม่ๆเริ่มต้นธุรกิจใหม่แต่ยังไม่รู้ว่าควรที่จะไปเสียภาษีอย่างไรมีหลากหลายคำถามที่เกิดขึ้นในใจอย่างแน่นอนครับวันนี้ก็มีอาจารย์จากทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมาให้ความรู้กับเราเช่นเคยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิริรัตน์เจนศิริศักดิ์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและก็เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลากหลายคำถามที่ผมว่าเนี่ยผมถามคำถามแรกเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเคยมาพูดเรื่องของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะ
และก็เคยเปรียบเทียบไปแล้วแหละ
ค่ะ
กับนิติบุคคล
ค่ะ
ผมถามย้ำอีกรอบหนึ่งก่อนเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามในตอนนั้น
ค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงครับการเสียภาษีสองประเภทนี้ครับอาจารย์
ก็ทั้งทั้งสองกลุ่มนี้เราเรียกว่าหน่วยภาษีต่างกัน
ครับ
นะคะเพราะว่ากฎหมายเขาจะกำหนดว่าคุณเป็นบุคคลประเภทไหนอยู่ในหน่วยภาษีไหนนะคะแล้วก็กฎหมายก็จะกำหนดว่าหน่วยภาษีไหนต้องเสียภาษีอย่างไร
อื ม ครับ อืม
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานี่เราก็จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ครับ
นะคะแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลเราก็จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งทั้งวิธีการ
อืม
รวบรวมรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียภาษีอะไรเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ
ครับแล้วใครล่ะครับที่มีหน้าที่จะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลครับอาจารย์
นิติบุคคลนี่กฎหมายก็จะกำหนดเอาไว้หลายกลุ่มมากเลยอย่างเช่น
อ่ามีใครบ้างครับ
นิติบุคคลที่เขาตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะบริษัทจำกัด
อืม ครับ
บริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยนั่นคือกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยนี่โดยกฎหมายก็ต้องเสียอยู่ละนะคะหรือ
อ๋อ ครับ อืม
นอกจากนั้นก็อาจจะมีนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ
ครับ
แต่มาประกอบกิจการอยู่ในประเทศไทยด้วยเงี้ย
อ๋อนั่นก็รวมด้วย
ก็รวมด้วยค่ะถ้าเขามีกำไรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องเสียเช่นเดียวกับนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยหรืออย่างที่เราเคยได้ยินอย่างกิจการร่วมค้า
ครับ อืม ครับ
หรือมูลนิธิหรือสมาคมพวกนี้ก็ก็เสียภาษีนิติบุคคลทั้งนั้นนะคะ
เมื่อกี้อาจารย์มีคำหนึ่งติดผมติดคำว่ามีคำว่ากำไร
กำไรค่ะ
แสดงว่าบริษัทที่ไม่มีกำไรก็ไม่ต้องเสียภาษีเหรอฮะ
ถ้าถ้ามองในแง่ว่ากำไรหรือขาดทุนต้องต้องบอกว่ากำไรหรือขาดทุนอะไรนะถ้าในในแง่ที่เราเราพูดถึงเป็นนักบัญชี
อ๋อ ครับ
นะหรือผู้ประกอบการทั่วไปเขาจะมองว่านั่นคือกำไรทางบัญชีก็คือคือหน้าที่เราพอเราจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลปุ๊บเราจะต้องทำบัญชีตามกฎหมาย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในงบในงบกำไรขาดทุนที่เราทำเนี่ยมันก็จะแสดงรายได้
อืม
หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเป็นกำไรหรือขาดทุน
ครับ
อันนั้นเราเรียกว่ากำไรทางบัญชีหรือขาดทุนทางบัญชี
อ๋อ
นะคะมันจะแตกต่างกันเวลาเราเสียภาษีเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตัวนั้นในการคำนวณภาษีนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการหลายท่านจะเข้าใจว่าเดี๋ยวเราทำงบการเงินเสร็จปุ๊บเรารู้ละว่าเรากำไรขาดทุนปุ๊บเดี๋ยวเราเอาตัวนั้นไปคำนวณ
ครับ อืม
ไม่ใช่เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเราจะต้องเอาไอ้ตัวกำไรทางบัญชีเนี่ย
อืม ครับ
มาแปลงให้มันเป็นกำไรทางภาษีอากรซะก่อน เพราะกฎกฎของบัญชีกับภาษีอากรมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
โดยโดยของภาษีอากรนี่เขาจะต้องให้เราเอามาแปลงโดยใช้มาตราหกสิบห้าทวิกับหกสิบห้าตรีซึ่งมันจะมีหลักที่แตกต่างกับภาษี
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ที่ผู้ประกอบการเนี่ยที่รู้เรื่องบัญชีอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ต้องรู้ภาษีด้วยค่ะถึงจะแปลงตัวนี้ได้
อืม
ค่ะ
ถึงจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
จำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ที่จะ ที่จะต้องรู้เรื่องนี้ครับ
จำเป็นมากค่ะเพราะว่าถ้าเราเราเสียภาษีผิดนั่นก็คือเบี้ยปรับเงินเพิ่มนั่นคือโทษที่จะตามมา
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งโทษโทษที่เป็นเบี้ยปรับเงินเพิ่มนี่คือต้นทุนในการดำเนินธุรกิจเราทั้งนั้นเลย
ครับ
นะคะมันเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งแล้วแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สรรพากรไม่ยอมให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
อื
เพราะว่ามันเป็นเบี้ยปรับเงินเพิ่มตามประมวลรัษฎากร
มโอ้โฮ ยังไงก็ต้องจ่าย ถาสมมุติว่าเรา
ยังไง้ก็ต้อง
เราแสดงเจตนาว่าเราเสียภาษีผิด อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเป็นเป็นความไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่ถือว่าคุณเสียภาษีผิดไปแล้วนะคะนั่นคือโทษที่เราโดนจากสรรพากรแล้วเพราะฉะนั้นในในแง่ผู้ประกอบการเรามองว่าเราจ่ายค่าปรับไปเนี่ยมันก็คือค่าใช้จ่ายของเราอ่ะเราก็ควรจะลงเป็นรายเป็นค่าใช้จ่ายได้ในแง่บัญชีเราลงได้นะคะเพราะเราจ่ายจริงแต่ในแง่ภาษีอากรบอกว่าไม่ได้อันนั้นเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ โอ้โฮ
อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
รายละเอียดค่อนข้างจะยิบย่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่เราไปเสียภาษีเนี่ยต้องเหมือนกับบุคคลธรรมดาหรือเปล่าครับ หรือว่าต้องมีวิธีการยังไงครับ
เหมือนเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าวิธีการใช้หลักการเดียวกันก็คือว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยคุณมีหน้าที่ประเมินตนเอง
อืม ครับ
วิธีการเสียภาษีสามวิธีเหมือนกันก็คือประเมินตนเอง
อืม
แล้วก็ถ้าคุณไม่ประเมินตนเองเจ้าพนักงานของกรมสรรพากรเขาก็มีหน้าที่ประเมินให้
ครับ
อันนั้นก็คือถ้าเขามาประเมินให้แปลว่าคุณไม่ได้เสียหรือเสียไม่ครบอันนั้นย่อมมีโทษตามมาแน่ๆอีกอันนึงก็คือการถูกหักหน้าที่จ่าย
อื ม ครับ
นะคะทีนี้เวลาเราประเมินตนเองเนี่ยปีหนึ่งเราต้องประเมินสองรอบ
ครับ
ก็คือครึ่งรอบกับสิ้นรอบเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรอบระยะเวลาบัญชีปกติเช่นเราเราเวลาเราไปจดหนังสือบริคณห์สนธิจดจัดตั้งบริษัทเราบอกว่าเราอยากมีรอบระยะเวลาบัญชีสิบสองเดือนก็คือเริ่ม
อืม ครับ อืม
หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมคือปกติเราต้องมีสิบสองเดือน
ครับใช่ครับ
นะคะ ถ้าเราบอกว่าเราเริ่มหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยในครึ่งรอบแรกก็คือหกเดือนแรกมกราถึงมิถุนายนเนี่ย
ครับ
เราต้องประเมินตนเองละ
อืม
นะว่า เราจะมีกำไรเท่าไหร่ในปีนี้แต่ทีนี้เนื่องจากว่าตามกฎหมายบัญชีเราไม่ต้องปิดงบการเงินครึ่งปี
ครับ
ปีหนึ่งเราทำงบการเงินแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเขาจะไม่ทราบว่า
อ้อ
เอ้ยหกเดือนแรกเรามีกำไรหรือขาดทุนเพราะเราไม่มีงบเราไม่ได้ปิดงบ
อ๋อ
ทีนี้ตามกฎหมายเขาก็เลยว่าถ้างั้นคุณก็ประมาณการขึ้นมาว่า
ครับ
ผ่านมาแล้วหกเดือนคุณคิดว่าผลประกอบการคุณเป็นยังไงแล้วในอีกหกเดือนข้างหน้ารวมแล้วทั้งปีคุณจะมีกำไรหรือขาดทุนเราเรียกว่าการประมาณการกำไรสุทธิ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วเวลาเสียครึ่งปีเราก็เอาครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งที่เราประมาณการก็มาเสียครึ่งปี
ครับ
เนี่ยค่ะมันจะครบครบกำหนดก็คือวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
อ้อ สิ้นเดือนนี้อีกไม่กี่วันนี้เลย
ก็พอดีเลยก็ได้เตือนได้เตือนผู้ประกอบการพอดีว่าอย่าลืมอย่าลืมไปเสียครึ่งปีนะคะ
ที่น่าเป็นห่วงก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการรายใหม่
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจะไม่ทราบต้องศึกษาเพิ่มอีกหลายเรื่องเลย
อื ม ครับ
ค่ะ
ก็คือสรุปแล้วคือเราต้องประมวล
รายได้ของธุรกิจของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะเอาไปเสียภาษี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาสัก ให้มันสักครึ่งหนึ่ง
ใช่
คำนวณให้เป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาไปจ่ายภาษีก่อน
ใช่ แต่แต่ว่ามันก็มีคำเตือนนะคะ
ครับ
อย่างเช่น พอพอสรรพากรเปิดโอกาสให้เราประเมินตนเองว่าเราจะมีกำไรเท่าไหร่
ครับ
ผู้ประกอบการบางท่านไม่ทราบก็นึกว่าเออเราไม่อยากเสียภาษีเยอะเราก็ประเมินเอาไว้ต่ำๆสิ
อา นั่นน่ะสิครับ
ใช่ไหมคะเรา
มีคนหัวหมอหรือเปล่าครับ
อ่านะคะเราก็ประเมินกำไรเราไว้ต่ำๆสิเราจะได้ไปเสียครึ่งปีน้อยๆสรรพากรเขาก็มีกฎ
<chuckles> ครับ อืม
ออกมาป้องกันผู้ประกอบการกลุ่มนี้เอาไว้ว่าใช่ถ้าเราประเมินกำไรสุทธิของเราเนี่ยต่ำไป
ยังไงครับอาจารย์ ครับ อืม
จากกำไรที่จะเกิดขึ้นจริงๆในอนาคตเนี่ย
อืม
เกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าของกำไรที่จะเกิดขึ้นจริงๆเราจะต้องโดนเงินเพิ่มร้อยละยี่สิบ
ครับ อืม โอ้โฮ
ใช่ไหมคะเขาก็จะป้องกันเอาไว้ว่าเรากลัวเราประเมินแบบไม่อยากเสียภาษีค่ะ
อืม ครับ แล้วรายได้ที่หามาได้ของบริษัท ของนิติบุคคลต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ มีการยกเว้นไหมครับอาจารย์
มีค่ะ
เหมือนกับสมมุติว่าผมเนี่ยจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผมไปบริจาคเงิน
อ่านะคะ
อะไรมา แล้วก็มีใบ
มีใบบริ
การลดหย่อนภาษีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะใบเสร็จรับเงินใบอนุโมทนาบัตรพวกนั้นใช่
อาครับผม นิติบุคคลได้เหมือนกันไหมครับ?
ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
แล้วได้ได้สิทธิ์มากกว่าบุคคลธรรมดาด้วยเพราะว่า
ยังไงครับอาจารย์
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานี่การบริจาคพวกนี้ต้องบริจาคเป็นเงินสด
ครับ
เป็นสิ่งของไม่ได้ นะแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลนี่กฎหมายยกเว้นว่าอย่างเช่น
อืม เป็นสิ่งของก็ได้เหรอครับ?
ได้ค่ะซื้อคอมพิวเตอร์ไปให้อย่างเงี้ย
โอ้ ครับ
ค่ะซื้อแพมเพิร์สซื้อสมุดหนังสือตำราอุปกรณ์การเรียน
อืม ได้หมดเลย
ได้หมดเลยขอให้มีใบเสร็จแสดงว่าคุณซื้ออะไรมูลค่าเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็มีหนังสือเหมือนกับว่าหนังสือรับรองเช่นเอาไปบริจาคให้คณะบริหารศาสตร์ม.อุบลอย่างเงี้ย
อืม อืม
คณะบริหารก็ต้องออก
แหม อาจารย์ยกตัวอย่าง
<laughs> อยากเชิญชวนให้บริจาค
ยกตัวอย่างใกล้ตัวมาก <chuckles>
<laughs> ค่ะแล้วคณะก็ต้องออกหนังสือรับรองให้
ครับ
ว่าเออใครมาบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาไป
อืม ครับ
ไปเป็นหลักฐานว่าเราได้บริจาคจริงก็เอามาใช้ลดหย่อนได้
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่ามีมีเพดานนะคะไม่ใช่ว่า
อ้าว มีด้วยเหรอครับ?
บริจาคเท่าไหร่ก็ได้หมดไม่ใช่นะคะกฎหมายก็มีเพดาน
อ้อเขากำหนดไว้ที่เท่าไรยังไงครับอาจารย์?
ก็ถ้าเป็นการบริจาคเขาก็จะแยกเป็นบริจาคเพื่อการกุศลสาธารณะ
ครับ อืม
นะหรือการสาธารณประโยชน์เนี่ยก็อย่างบริจาคให้โรงพยาบาลหรือโรงเรียนมหาวิทยาลัยอย่างนี้ก็จะได้ไม่เกินร้อยละสองของรายสุทธิ
ครับ
ค่ะหรืออีกอันนึงก็จะเป็นบริจาคเพื่อการศึกษาการกุศลสาธารณะกับการสาธารณประโยชน์นี้อันนึง
ครับ
นะคะแล้วก็การศึกษากับการกีฬาก็อีกอันนึง
อ้อ
ทั้งสองกลุ่มนี้เราก็จะได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของรายสุทธิ
อ๋อ
ค่ะอย่างบริจาคถ้าเป็นการกุศลสาธารณะอย่างนี้ก็เช่นวัดวาอารามสภากาชาดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการศึกษาก็อย่างมหาวิทยาลัยโรงเรียน
ครับ อืม ครับ
ค่ะการกีฬาก็อย่างอาจจะเป็นกรมพละศึกษาโรงเรียนกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็จะมีแม็กซิมัม
ครับ
ค่ะ
มี มีกรอบ มีอะไรที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วส่วนของการหักค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เหมือนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือเปล่าครับ
ไม่เหมือนค่ะในในบุคคลธรรมดานี่เราเราหักเรามีวิธีหักได้สองประเภทก็คือ
ต่างกันยังไงครับ? ครับ
หักตามจริงกับเหมาจ่าย นะแต่ถ้านิติบุคคล
เหมาจ่ายนี่เหมือนค่ายโทรศัพท์มือถือเลย
นะเหมาจ่าย
คล้าย ๆ กันไหมครับ เหมือนกันไหมเหมาจ่าย?
คล้ายๆกันแต่ว่าบุคคลธรรมดานี้คำว่าเหมาจ่ายคือเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอัตราร้อยละของเงินได้
อ๋อ ครับ
อย่างเช่นว่าเรามีบ้านให้เช่าเงี้ยรายได้ค่าเช่า
อืม
หักค่าใช้จ่ายได้ร้อยละสามสิบเนี่ยสมมติทั้งปีเราได้ค่าเช่ามาล้านหนึ่ง
ครับ อืม
หักได้สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ก็คูณไปแต่แต่นิติบุคคลเป็นเหมาไม่ได้
อืม
นิติบุคคลนี่คือต้องตามรายจ่ายจริง
ครับ
รายจ่ายจริงดูยังไงก็คือดูหลักฐาน
อ๋อ
มีใบเสร็จรับเงินไหมนะคะใบเสร็จรับเงินก็ไม่ใช่ดูแค่ใบเสร็จรับเงินนะคะ
ครับ ดูอะไรอีกครับ?
ต้องดูว่าเกี่ยวข้องกับกิจการไหม ว่าอย่างเช่นธุรกิจเราทำอันเนี้ยเราควรจะมีค่าใช้จ่ายนี้ไหม
อ๋อ ครับ อืม
อย่างเช่นว่าเราไม่ไม่จำเป็นต้องมีอย่างเช่นสมมติว่าเราเปิด
ยกตัวอย่างสักธุรกิจหนึ่งครับ
ธุรกิจเช่นร้าน ร้านซักรีดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ร้านซักรีดธุรค่าใช้จ่ายหลักมันก็น่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะเวลาเข้ามาใช้บริการทีนี้เรามีค่าแก๊สมาจากไหน
ครับ อ้อ
อย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้ว
อ๋อ
เราเราเขาจะดูหลายอย่างค่ะ
หัวหมอไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ต้องเกี่ยวข้องกับกิจการ
คุณผู้ชมนะครับ โทรศัพท์เข้ามาถามคำถามว่าบริษัทจำกัดที่ตั้งใหม่เนี่ย จะขาดทุนได้ต่อเนื่องกี่ปีครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วกฎหมายไม่มีกำหนดนะคะ
อืม
ข้อข้อดีพอดีพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพูดข้อดีนิดนึงก่อนเราจะได้โยงเข้า
ครับ ใช่
ข้อดีของนิติบุคคลถ้าเปรียบเทียบกับบุคคลธรรมดาถ้าบุคคลธรรมดา ไม่มีรายได้พอหักค่าใช้จ่ายแล้วมันมันเหมือนกับถ้าเราเรียกว่าขาดทุนก็คือรายได้น้อยกว่านั่นแหละ
ครับ อา เรา เรารายได้น้อย
เราก็ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมคะเราไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
นิติบุคคลก็เหมือนกันเรามีรายได้หักค่าใช้จ่ายพอขาดทุนปุ๊บ
อืม
เราเรียกว่าถ้าสมมุติว่าปรับปรุงทางภาษีแล้วนะคะเราขาดทุนทางภาษี
ครับ อืม
เราไม่ต้องเสียภาษี
อืม
เรายังสะสมได้อีก
สะสมคือ
ขาดขาดทุนนี้เราสะสมได้อีกเช่นปีถัดไปสมมติปีนี้เราขาดทุน
ครับ อืม ครับ
เราก็ไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
พอปีหน้าปุ๊บนะคะเราเรามีกำไรสมมตินะปีหน้าเริ่มมีกำไรละสมมติเริ่มมีกำไรแทนที่ว่าพอมีกำไรเท่าไหร่เราจะเสียภาษีจากกำไรณปีนั้น
ขาดทุนอีกว่างั้น อา ๆเรามีกำไร ครับผมครับ ครับ
สรรพากรให้โอกาสเรามองย้อนกลับห้าปี
โอ้
ห้าปีที่ผ่านมาคุณเคยมีขาดทุนไหมอ่าคุณเคยมีขาดทุนไหม
ขาดทุนนี่ อ๋อผมขาดทุนมาปีหนึ่ง
ใช่อย่างเช่นปีปีที่แล้ว
ครับ
สมมติปีนี้เรามีกำไรห้าแสนนะแต่ปีที่แล้วเราขาดทุนอยู่สองแสน
อืม ครับ
เราก็เอาสองแสนนั้นมาหักกำไรปีนี้เท่ากับว่าเราก็เสียภาษีจากแค่สามแสน
โอ้โฮ ใจดีจังเลย
นั่นแหละค่ะนั่นคือข้อดีของนิติบุคคลที่
อ๋อ
ที่ดีกว่าบุคคลธรรมดา
ครับอา
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าคำถามถามว่าเอ๊ะเราจะปล่อยให้ขาดทุนได้
ครับ นั่นน่ะสิครับ
ได้กี่ปีอันนี้คือ
ครับ
ไม่มีทฤษฎีบอกไว้ขึ้นอยู่กับแนวปฏิ